สวัสดีครับวันนี้มาที่แอป CapCut นะครับ วันนี้มาเรื่องของการใส่ขอบให้วิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดโปรเจกต์ก่อนนะครับแหมเปิดโปรเจกต์นะครับ พอเปิดโปรเจกต์มานะครับ เดี๋ยวลองเลือกสักอันหนึ่งนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมถ่ายด้วยมือถือครับ สัดส่วนก็คือ9:16 เป็นมือถือแนวยาวนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากใส่ขอบนะครับอยากใส่ขอบให้เขาแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกสีได้นะครับ เราไปที่ด้านล่างนะครับไปที่ด้านล่างเลือกไปที่นี่ครับ Canvas ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ว่าจะใส่สีแบบสีพื้นธรรมดาหรือเปล่านะครับ หรือว่าใส่เป็นสีพื้นหลังนะครับพื้นหลังที่เขามีให้นะครับ หรือว่าใส่เป็นขอบเบอร์นะครับ ทีนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ แต่พอเลือกปุ๊บผมขออนุญาตเลือกเป็นสีส้มนะ พอเลือกปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมมันถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่าสัดส่วนกับสัดส่วนวิดีโอกับสัดส่วนพื้นหลังมันเท่ากันอยู่นะครับ เพื่อนๆต้องแตะไปที่คลิปนะครับ แล้วก็ย่อครับ ย่อเข้ามาเห็นไหมมันถึงจะเห็นนะครับ มันถึงเป็นประมาณนี้นะครับ หลายคนงงครับว่าเอ๊ะผมเลือกแล้วทำไมมันไม่เป็นนะครับ ก็คือสัดส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสัดส่วนไปเลยนะครับ เพื่อนๆไปที่หน้าแรกนะครับ เหมือนเดิมนะฮะข้างล่าง เลือกเป็นรูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกสัดส่วนใหม่ อย่างสมมติเราเลือกเป็น 4:3 เนี่ย สมมุติจะไปโพสใน Facebook ปุ๊บ เห็นไหมครับ 4:3 ก็จะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแตะเข้าไปที่วิดีโอแล้วก็ขยับขยายได้เลยนะครับ เห็นไหมประมาณนี้ครับ วิธีการใส่ขอบนะครับ ต้องคำนึงว่าเราเลือกสัดส่วนขนาดไหนก่อนนะครับ แต่ถ้าเลือกสัดส่วน ปกติของมือถือเนี่ยอย่าลืม ซูมเข้าไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เห็นขอบนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย มีปุ่ม support แล้วก็มีลิงก์เข้ากลุ่มให้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ